นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ